กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักและผู้ชมทุกท่าน ก็สู่เกม Mini World Block Art EP 3กันอีกไหนนะกันอีกครั้งนะครับผม วันนี้นะฮะ เราก็จะมาทำการ อีกแล้วอ่ะทำไมมาประตูจังเลยอ่ะ เราจะมาทำการเปลี่ยนประตูไม้กันก่อนนะฮะเพราะมันกระโปงมากฮะ เนี่ยคุณดูนี่ มันชื่อว่าอะไร ประตู ไม้บางมันกระโปงไหมกระโปงฮะ เดี๋ยว monster มันทำลายประตูบ้านเราได้แล้วอาวุธเราล่ะก็กระโปงเหมือนกันฮะ เราใช้อาวุธนี้อยู่อ่ะแล้วแบบตี monster ยากลำบากฮะนี่เชาดีกว่าฮะมันปาได้ด้วยนะ เท damage มันก็แรงฮะ แล้วก็มีประตูเนี่ยประตูนี้ผมเพิ่งได้ประตูใหม่มา ผมไปเล่นแบบในสวนไปรดน้ำต้นไม้แล้วก็ไปทำ quest ต่างๆ จนได้แล้วก็ไปรับชิ้นส่วนมันจนได้มันมานะ หลายคนอาจจะไม่มีก็ ไม่มีใครมีตั้งแต่เริ่มต้นหรอกฮะต้องไปทำภารกิจอ่ะ ต้องไปชิ้นส่วนมันเอาพอหาได้ก็นี่แหละ แล้วปลดล็อกถ้าใครขี้เกียจก็เติมตังค์เถอะนะผมไม่เติมจะฟรี นี่ฮะเปลี่ยนประตูครับเปลี่ยนประตู ที่ผมไม่ชอบกลางคืนอ่ะก็มาเปลี่ยนกลางวันเลยกว่าไหม ก็เปลี่ยน ประตูนี้มันไม่น่าไว้ใจฮะเพราะตัวอะไรเข้ามาก็เข้าไม่ได้นะ มันอันตรายคุณเข้าใจไหม เหรอ เออเนาะเอ้าเออนั่นแหละ ประมาณนั้นนะแล้วนี่ก็จะอยู่นี่ไหมจะอยู่นี่เหรอ ผมขอดูแมปก่อนนะกดตัว M เราอยู่ตรงไหนนะ ประตูบ้างอันประตูบ้าง แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้เรามองไม่เห็นประตูบ้านอะไรเลยดิ งงจริงๆเนี่ย ช่างมาเถอะเราค่อยไปทำอะไรนะแล้วทำไมมันไม่มีสีเหลืองอ่ะ ให้ขอไปเช็คหน่อยนะเดี๋ยวเช้าพรุ่งนี้ไปเช็คนะไปเช็ค สัญญา เอาละฮะแล้วเราก็แค่ขุดตรงนี้นะขุด อุดครับอุด ขุดผิดด้านไหมด้านนี้ เสร็จผมต้องขุดด้านนี้เนาะ ขุดนะ3 2 1 4 8 2 6เดี๋ยวนะมาทีนั่นมันเทคเกอร์ฮะซ่าเทคเกอร์4826หลายคนก็อาจจะรู้จักหลายคนก็ไม่รู้จัก เรื่องของคุณ พูดดีเนาะพูดดี เป็นคนดีมากๆ ใช่ เราจะขุดเหมืองหาเหล็กกันนะวันนี้ แต่หาไม่ได้ก็แย่จริงๆนะผมมีเวลา10 นาทีเองอะนะ ทำไมผมไม่ทำท็อตไว้ล่ะ นะถ้าผมไม่ทำท็อตไว้ ผมต้องทำท็อตสิ นี่ให้หมดเลยให้หมด ไม่เอา ทำท็อตไปสัก5 5 5 5 5 5เอามาสัก2 อันนะเก็บไว้ที่เราจะไปทำท็อต คือท็อตเรามีน้อยเกินไปใช่ไหม ผมขอเช็คเรื่องท็อตกันนะ กดตัว B C มายังในตัวฮะ มาครับท็อตกันในตัวครับท็อตได้เลยนะฮะ กดมา นี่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  นี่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  นี่ฮะกดอย่างนี้นะแล้วกดตรงนี้นะฮะ ได้ท็อตมา13ได้ท็อตมา8นะรวมกับที่เรามีเป็น13นะฮะ ก็นั่นแหละตามนั้น หวังว่าคงไม่มี monster เกิดนะผมกลัว ไอตัวข้างนอกเนี่ยไอไม่รู้ตัวไหนสักทีที่มันเดี๋ยวอู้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 เนี่ยรำคาญไหม ถ้ารำคาญนะคอมเมนต์มาหน่อย แต่ผมรู้ว่าหลายคนรำคาญนะ ก็ต้องมีไม่น้อยแหละ ได้เวลาขุดบล็อกอะไรเนี่ยใช้ อุปกรณ์ให้ถูกนะฮะ มันเป็นเศษดิเศษหินนะ มันต่างอะไรเนี่ย ทำไมมันต้องแยกอย่างนี้ด้วยเหมือนดินเลยงะ เขาจะแยกมาทำไมก็ไม่รู้เนาะ แล้วผมขุดทำไมตั้งนะ ขุดไปแล้วขุดไปช่างมัน หวังว่า EP นี้จะเจอเหล็กนะฮะต้องขุดไปแบบลึกมาก คุณต้องลึกลงไปให้ไวที่เฮ้ย ไม่ต้องแล้วครับเจอเหล็กแล้ว เจอเหล็กแล้วฮะ เจอเหล็กแล้วเจอเหล็กแล้ว capture นะฮะ capture caption นะฮะ ไว้ caption เหล็กด้านหลังเลย เฮ้สวยงามฮะ โอ้โหมีแค่นี้ ไม่ใช่แค่นี้ไม่ใช่แค่นี้ ก็ดีก็ดี ใช้เวลาในการขุดเล็กน้อยนะงั้นก็ ใครที่ไม่ชอบดูก็ขออภัยนะ คือมันเป็นเกมที่แบบมันดูช้าๆไงก็ไม่รู้ว่าไหม ถึงหน้า เอาพลั่วพัง ไปเปลี่ยนพลั่วครับไปเปลี่ยนพลั่ว คือแบบเนี่ยมันเป็นความไม่หวังของเกมนี้ต้องกระโดดขึ้นลง เนี่ยขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ย ผมจะทำบันไดในอนาคตไหม ว่าผมทำบันไดเลยดีกว่าไม่รออนาคตแล้ว เดี๋ยวนะ ถ้าเปลี่ยน pickaxe นะฮะแล้วก็ไปทำบันไดฮะ นี่บันไดไม้มันเปลี่ยนงบประมาณน่ะ งั้นเราเป็นบันไดหินมีไหมนี่บันไดหินบันไดหิน เยอะไหมเยอะเยอะเกินไหมเนี่ยเกินไหมเกินไหมเกินหรือว่าน้อยไป ไม่รู้ฮะ pickaxe เราจะพอไหมล่ะ นั่นดิ เอา pickaxe มาเยอะๆฮะ โคก็เอามาเยอะๆเอามาหมดเอามาหมด ใส่ไปใส่ไป หินแล้วก็น่าเอาไปเผานะแต่ เผาเลยดีกว่า เผาเลยน่านะ นี่ก็กลางคืนนะกลางคืน เดี๋ยวผมว่า EP เนี้ยไม่ทำบันไดก่อนนะฮะ นี่ผมคงได้เหล็กแท่งแหละ EP นี้เราเจอเหล็กแล้วนะฮะมันก็บรรลุเป้าหมายแรกของเราแล้ว วันนี้ผมจะลงให้ต่ำที่สุดก่อนนะฮะ แล้วหวังว่าจะปิดคลิป ให้โอ้ยลงนี่มัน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  เอาแล้วไงเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วผมไม่ชอบ ผมเจอเหมืองครับผมเจอเหมืองผมเจอเหมืองผมขอไม่ให้มีตัวอะไรเกิดอย่ามีตัวอะไรเกิดอย่าเพิ่งมีตัวอะไรเกิดอย่าเพิ่งมีตัวอะไรเกิด อย่าเพิ่งมีตัวอะไรเกิดเอ้ยเจอเหล็กเต็มเหล็กเต็มเหล็กเต็มเหล็กตึงเหล็กตึงเหล็กเหล็กตึง ตันแล้วก็ทางนี้ตันทางนู้นต่อทางนู้นต่อเอ้าหมดหมดหมดอย่าเพิ่งหมดตอนนี้สิ อย่าเพิ่งหมดตอนนี้เพิ่งหมดตอนนี้เหล็กเต็มเหล็กเต็มบอกเลยเหล็กเต็ม อย่าเพิ่งมีตัวอะไรเกิดอย่าเพิ่งมีตัวอะไรเกิด ทั้งเหล็กทั้งคอผมแยกไม่ออกหรอก อย่าเพิ่งมีตัวอะไรเกิดนะอย่าเพิ่งมีตัวอะไรเกิด เฮ้ยแล้วมันจะเป็นอ๋อโหซวยเลย แล้วเหมืองมันดันชนกันหลายเหมืองเกินอ่ะ ผมว่าด้านล่างนี่ผมไม่สนใจก่อนดีกว่านะ ด้านล่างนี่ผมขอไม่สนใจก่อน ผมขอไปปักท้อด้านบนก่อน ให้มันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะฮะ แล้วผมจะขุดเกิดมาเฮ้ยช่างมันช่างมัน เรียบร้อยด้านล่างแล้วด้านบนเสร็จแล้ว แล้วผมก็แค่ต้องทำทางหน่อยนะ ปักช็อต อืมหืม
อ๋อไม่ใช่ปลั๊ก
มันจะอะไรกัน